สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ ท่านครับ ท่านพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับทีมงานหมอลำเทิงอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชม หมอลำเทิงพาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดบ้านหนองเงินห้อย ก่อนสิไปหน้ามาหลังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามให้กับช่องหมอลำเทิง ทีมงานหมอลำเทิงด้วยนะครับ มื้อนี้มาเตรียมงานท่านผู้ชม มาเตรียมงานที่จะทำเป็นงานบุญสังฆทานหรืองานทอดเทียนนะครับ มีครูบาอาจารย์ มีแม่ออกพ่อออกออกมาผูกผ้า ทั้งซุ้มประตูใหม่นี่ก็ยังบ่ทันได้มอบ สิเอาไว้ถ้ามอบวันที่ 23 เดือนกันยายน 2566 นะครับ ถึงวันที่ 23 ก็จะมีการมีงานบุญสังฆทานนะครับท่านผู้ชม แล้วก็สิมีการมอบถวายซุ้มประตูโขงเพื่อเป็นสาธารณะในวัดบ้านหนองเงินห้อย ทางครูบาอาจารย์ก็เตรียมพร้อมนะครับท่านผู้ชม กำลังสิพับผ้าพับแพร กำลังสิเฮ็ดปะรำพิธี เฮ็ดหลายๆ อย่างหลายๆ แนว หลวงปู่เตี้ยเพิ่นก็กำลังสิระบุชื่อหมู่บ้านหรือเขียนบ้านแต่ละบ้านแต่ละบ้านขึ้นใส่กระดานไว้นะครับ ขึ้นใส่กระดานไว้ เวลาหลังจากแต่ละหมู่บ้านเพิ่นได้นำปัจจัยมาซอยแล้ว เฮาก็สิได้ไปเขียนใส่บ้าน บ้านนี้เท่านี้บาท บ้านนั้นเท่านั้นบาทนะครับ อันนี้คืออุโบสถหรือศาลาการเปรียญโบสถ์นะครับ โบสถ์ก็อยู่นี่ ศาลาการเปรียญก็อยู่นี่ อุโบสถก็อยู่นี่นะครับ อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่ง ไปเลาะเบิ่งมื้อนี้ <coughs> แม่ออกแม่ตนเพิ่นก็พากันมาล้างถ้วยล้างบ่วงกันหลายหลายนะครับ อยู่ทางโรงครัว แต่ว่าตอนนี้ทางครูบาอาจารย์แหน่ ทายกทายิกาเพิ่นก็พากันเตรียมพร้อม มาเฮ็ดปะรำพิธี มาเฮ็ดกองอำนวยการ เพื่อมื้องานนั่นนะครับ จัดก่อนล่วงหน้าอยู่ประมาณ 3-4 วันนะครับ ก่อนจะถึงวันงาน ผมพาท่านผู้ชมมาเบิ่งถ้วยบ่วงข่วงจองทางวัด พวกแม่ออกเพิ่นพากันมาล้างถ้วยล้างบ่วงนะครับ มื้อนี้มาล้างถ้วยล้างบ่วงล้างพาข้าวพาหม้ออิหยังละแน่นะครับ ล้างไว้ให้มันสะอาดแล้วก็งมไว้เทิงแคร่ งมไว้แบบดี เอาไว้เพื่อว่าฮอดมื้องานมันสิได้จับใช้สอยได้สบายสบาย ไม่ว่าจะเป็นถาดนะครับ เป็นถาด เป็นจาน เป็นถ้วยเป็นซ้อนนะครับ ในมื้อนั้นผู้ใดมีหยังก็มีข้าวหม้อแกงหม้อก็นำสิ่งของมาจากบ้านมาจากครอบครัวของเพิ่นเอามาร่วมกันนะครับ เอามารวมกันที่วัดบ้านหนองเงินฮ้อย ผู้บางคู่บางคนก็เฮ็ดของหวอกของหวาน ผู้บางคู่บางคนก็ต้มไก่ต้มกา ผู้ลางคนก็ไปซื้อเนื้องัวเนื้อควายมาก็มาเฮ็ดไปถวายครูบาอาจารย์ ผู้ลางคนก็ไปได้กบได้เขียดมาก็ต้มก็ป่น ได้หน่อไม้มาก็มาต้มนะครับ ต้มหน่อไม้ เพื่อสิเอาไปให้พี่ให้น้องได้กินนำกัน เพื่อจะได้เอาไปถวายพระด้วยกันนะครับ หลังจากครูบาอาจารย์เพิ่นฉันข้าวเพลแล้ว บาดที่นี่เฮาก็สิได้เอาออกมายายให้พ่อออกแม่ออกมาแต่แขกบ้านไกลไทบ้านอื่นเพิ่นมาหลาย หลายหมู่บ้านนะครับ หลายหมู่บ้านหลายตำบล ผมสิพาท่านผู้ชมเข้ามาในศาลาใหญ่นะครับ มาเบิ่งพระพุทธชินสีห์นะครับ พี่น้อง อันนี้เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของบ้านหนองเงินฮ้อย เพิ่นสร้างพระองค์นี้ขึ้นมาตั้งแต่ปลายปี 2511 มาเสร็จสิ้นอยู่ปี 2512 นะครับ เป็นทรงพระพุทธชินสีห์นะครับ เพราะว่าสร้างตั้งแต่สมัยนั้น สมัยนายนำรากแก่นเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ สมัยนั้นนะครับ รู้สึกว่าโดนพอสมควรนะได้ลัง บางเทื่อก็ยังสิเกิดก่อนหลายคนอยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาเบิ่งกันนะครับ ตอนนี้ผมพาท่านมาเบิ่งอยู่ในศาลาแล้ว ผมก็สินำท่านออกมาเบิ่งเป็นรอบนอกนะครับ ตอนนี้สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเป็นป้ายผ้าผะเหวด เป็นป้ายนี่ เอิ้นว่าเป็นภาพ เป็นภาพนี่เริ่มต้นไปจากที่แล้วแต่จนอิหยังก็อันที่ลำผะเหวดนะ ไปจนฮอดนครพุ้นละนะครับ จักสิว่าจะได้ล่ะ ยาวไป ยาวไป ยาวไปนะครับ จนอัน เอาตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่คราวอันพระเวสสันดรมันท่านสร้างท่านมา ไล่ไป ไล่ไปจนไปอัญเชิญพระเวสเข้าเมืองนะครับ จั่งจบนิทานเรื่องพระเวสสันดร อยู่ในตำราเพิ่นมีอยู่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าอยู่ในศาลานี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นภาพไว้นะครับ เป็นภาพอ้อมศาลา ผู้ใดได้เข้ามาแล้ว คันได้ย่างเข้ามาทางในศาลา ท่านผู้ชมก็สิเห็นภาพสวยๆนะครับ และท่านผู้ชมก็มากราบพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของหมู่บ้านหนองเงินฮ้อย มาท่านผู้ชม บัดนี้ผมจะพาท่านผู้ชมออกมาย่าง ออกมาเดินดู เอิ้นว่ากำแพงแก้วนะครับ เป็นกำแพงที่รอบศาลาที่เฮาเข้าไปนมัสการพระพุทธรูปว่าหั่น เฮาก็สิพาท่านผู้ชมย่างอ้อม อ้อมมาเบิ่งท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณรวมทั้งหมดแล้วมีอยู่ 74 องค์นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนี่มีอยู่ 74 องค์ สิมีสีแดง สีฟ้า สีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลืองนะครับ ยืนอยู่เป็นระยะ ระยะ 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 ระยะนะครับ รวมแล้วมีอยู่ 74 องค์ ท้าวเวสสุวรรณอยู่ในเขตตำบลนากระแซงนี่สิมีท้าวเวสสุวรรณหลายที่สุดก็คือวัดหนองเงินฮ้อยนะครับ รวม 74 องค์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็จะนำมาอีกอยู่นะครับ เอามาไว้เพื่อเป็นที่ยำเกรงของภูตผีปีศาจ เว้าง่ายๆว่าพระท้าวเวสสุวรรณ หรือภาษาบ้านเฮาว่าเอิ้นว่ายักษ์นั่นล่ะ ยักษ์นี่มันสิเฮ็ดอีหยังแล้วก็เก่งกว่าผีอีกว่าซั่นแหม จั่งว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้มาเที่ยวชมวัดบ้านหนองเงินฮ้อย คักอยู่เด้ท่านผู้ชมนะครับ คักอยู่เด้ มาเที่ยววัดบ้านหนองเงินฮ้อยนี่ก็มีหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่สวยตระการนะครับ เข้ามาดูแล้วท่านผู้ชมก็จะเคลิบเคลิ้มหลงใหลนะครับ บางองค์เพิ่นก็หลุดล่อนไปนะครับ เพราะว่าอันนี้เพิ่นก็สร้างมาโดนเติบแล้ว จั่งว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้มาเบิ่ง อยากให้ท่านผู้ชมได้มาดู ได้มาดูในขณะที่กำลังมีงานในวันที่ 23 เดือนกันยายน 2566 วันที่ 23 นี่ท่านผู้ชมผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้ว ผู้อยู่ใกล้ก็พากันมาร่วมกันรับประทานอาหารเพลนำกันนะครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เอาไว้รอบหน้า สวัสดีครับ